ข่าวดีในข่าวร้ายครับลิซานโดรมาร์ติเนซครับไม่เจ็บ ACL นะครับแต่ต้องพักรักษาตัว 2 เดือนด้วยกันนะครับแต่ว่าล่าสุดครับเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนๆครับที่มอบกำลังใจดีๆให้กับเขาครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ นี่เลยครับย้อนกลับไปเมื่อเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเกมที่แมนยูเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดครับชนะเวสต์แฮมไปแบบสวยงามครับ3-0นะครับเกมนี้ทำท่าจะมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามลิซานโดรมาร์ติเนซมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับทำให้เจ้าตัวเล่นต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปครับ โดยล่าสุดครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ออกมารายงานข่าวครับบอกว่าอาการบาดเจ็บของลิซานโดรมาร์ติเนซครับไม่ใช่อาการบาดเจ็บ ACL นะครับหรือเอ็นไขว้หน้านะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆในความโชคร้ายครับแต่อย่างไรก็ตามครับอาการบาดเจ็บดังกล่าวนะครับก็จะทำให้ลิซานโดรมาร์ติเนซครับต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยๆครับเดือนครึ่งถึง2เดือนด้วยกันละครับ ส่วนทางด้านทวิตเตอร์ส่วนตัวของลิซานโดรมาร์ติเนซครับหลังจากที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็เจ้าตัวครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งให้กับตัวเขานะครับโดยเจ้าตัวก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วเจ้าตัวก็จะสู้ต่อไปพวกเราต้องสู้ไปด้วยกันครับและนั่นแหละครับก็คือข้อความจากทางลิซานโดรมาร์ติเนซครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยครับลิซานโดรมาร์ติเนซครับหลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับต้นฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บไปนะครับทำให้ฟอร์มการเล่นของแมนยูไม่ดีพอกลับมานะครับก็ถือว่าสร้าง Impact ให้กับทีมได้พอสมควรเลยนะครับทำให้ทีมไม่แพ้ใครติดต่อกันหลายเกมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมันเสียดายครับมันเจ็บในเกมนัดล่าสุดเลยครับซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูทุกอย่างมันก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับทางฝั่งของเอริกเทนฮากจะเอาตัวรอดอย่างไรครับซึ่งในเวลานี้นะครับเซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็น่าจะเป็นทางแฮร์รี่แม็กควายกับราเฟลวารานแล้วครับน่าจะได้จับคู่กันนะครับก็ต้องมารอดูครับเดี๋ยวเกมนัดถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นการแย่งพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันโดยตรงเลยนะครับถ้าเกมนี้แมนยูสามารถบุกไปหยุดวิลล่าได้โอ้โหถือว่าจะตามเหลือแค่5แต้มแล้วก็น่าจะสู้กันสนุกน่าจะสู้กันมันเลยนะครับในตำแหน่งของการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นของลิซานโดรมาร์ติเนสคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ไม่มีลิซานโดรมาร์ติเนสครับและคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับในสัปดาห์นี้ที่แมนยูจะบุกไปเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่าและไม่มีลิซานโดรมาร์ติเนสครับคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะยังไงก็ขอให้หายจากการบาดเจ็บไวๆนะครับลิซานโดรมาร์ติเนสครับ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับซูซูกิจัดแคมเปญพิเศษนะครับต้อนรับปีมังกรนะครับซูซูกิแพลตินัมดีลดีลคุ้มขั้นสุดนะครับออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้นะครับขับฟรีไปเลยนะครับ90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทครับหรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยครับสุดพิเศษผ่อนแบบสบายๆครับสนใจรายละเอียดนะครับเข้าไปได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ